ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามให้ช่องมาดามมดด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มดจะพามาแกงถั่วมะแฮะนะคะ หรือว่าหมากถั่วแฮบ้านเฮานี่ค่ะ บ้านเฮาสิเป็นหมากจั่งซี้นะ แต่ทางเหนือค่ะ เขาเจ้าจะเอามาแกงนะคะ ก็จะมีแกงใส่หมู ใส่กระชาย หอมแดงนะคะ ใบชะอม แล้วก็พริกแกงนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีแกงกันค่ะ มื้อนี้สิพิเศษแน่ สิใส่ทะเลนะคะ ไปดูกันค่ะ เฮาก็สิเอาถั่วหมากแฮนี่นะคะ หมากถั่วแฮเนี่ย ตั้งต้มน้ำนะคะ ไปจนกว่ามันเดือด เดือด เดือด เดือดจนแบบถั่วได้ที่แล้วก็เอาหมูสามชั้นลงไปนำนะคะ ต้มให้มัน ต้มไปโดนอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะว่าให้มันแตก ให้เม็ดมันแตก ค่ะ ระหว่างรอถั่วนะคะสุก เฮาก็มาโขลกกระเทียม แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็กระชายลงไปใส่นำกัน โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาเครื่องแกงเนี่ยไปผัดอีกรอบหนึ่ง โขลกรวมกันลงไปเลยค่ะ อันหมากถั่วแฮนี่ ปกติบ้านเฮาเนาะ อยู่ทางอีสาน เขาเจ้าสิบ่ค่อยนิยมเห็นหมากแห้งมันนะคะ แล้วก็สิบ่รู้ว่ามันแกงกินได้ เพราะว่าเอาหน่วยดิบมันไปกินกับแจ่วหมด <laughs> ค่ะ แล้วเมนูนี้ก็เป็นเมนูเหนือนะคะ แต่ว่ามีกินแค่บ้านตากเท่านั้นนะคะ คันอยากกินแกงมะแฮต้องไปที่บ้านตาก แล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์เท่านั้นนะคะ ที่เพิ่นสิแบบว่าเฮ็ดแกงกินจั่งซี้นะ อันนี้มดก็ไปแอบเบิ่งนำเวลาป้าๆ แม่ หรือว่าแม่ย่าเพิ่นพากันเฮ็ดกับข้าว มดก็สิไปแอบเบิ่ง แล้วก็จำสูตรได้นะ ใส่พริกแกงลงไปค่ะ โขลกทุกอย่างนะคะ รวมกันให้มันเข้ากัน ให้มันละเอียด แล้วเดี๋ยวเราสินำไปผัดนะคะ มื้อนี้พิเศษแน่สิเฮ็ดเป็นแกงบะแฮะทะเล แหวกแนวเพิ่นอีกแล้ว <laughs> ปกติเขาเจ้าสิแกงแต่ใส่หมูสามชั้น มื้อนี้เราสิมาแกงใส่ทะเลนะคะ เป็นแกงมะแฮะทะเล ใส่มะขามลงไปจักหน่อยค่ะ มะขามเปียกเนาะ เพื่อที่มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ แหน่ อันใบส้มป่อยเฮามี เฮาก็ใส่มะขามเปียกแทนนะคะ ได้คือกัน หรือว่ามะเขือเทศ มะเขือส้มบ่มีก็ใส่มะเขือเทศไปอะค่ะ มะเขือส้มบ้านเพิ่นเอิ้นนะคะ บ้านเฮาเอิ้นมะเขือเคีย เนี่ย เฮาก็ใส่มะเขือเทศลงไปแทนได้คือกันนะคะ ดัดแปลงเอาค่ะ เพราะว่าวัตถุดิบบางอย่างมันก็บ่มีเนาะ เฮาก็เฮ็ดดัดแปลงไป อันใดที่มันแบบว่า รสชาติมันได้เหมือนกัน ต้มไปนะคะ อันนี้ยังบ่ได้นะ ต้มไปอีก ต้มไปจนกว่าเม็ดมันแตก ค่ะ ก็เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ หมูสามชั้น หมูสามชั้นนี่ละลายในปากเลยนะคะ มันเปื่อยไปในปากเลย ต้มอีกค่ะ ยังบ่ได้ เดี๋ยวเอาอีกจักหน่อย กำลังแตกแล้ว ค่ะ ระหว่างนี้เราก็สิผัดเครื่องแกงนะคะ ผัดพริกแกงหรือว่าไอ้ที่เราโขลกเมื่อกี้น่ะค่ะ เราจะเอาลงไปผัดให้มันหอมๆนะคะ แล้วก็เอาไปใส่หม้ออีกเทื่อหนึ่ง หอมบ่ <laughs> หอมหอม หอมแฮงนะ เสร็จแล้วเราก็สิลงหม้อ ลงไปใส่ในหม้อ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ค่ะ เราจะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้มดสิใส่แค่น้ำปลาร้ากับผงนัวเท่านั้นนะคะ ใส่แค่สองอย่าง แล้วรสชาติมันกลมกล่อมอีหลี เอาแซ่บอีหลียังวะ ใส่ส่ำนี้หนึ่ง <laughs> เพราะว่าน้ำปลาร้าเขาอาจจะปรุงมาแล้วเนาะ แล้วก็เพิ่มผงนัวลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ใส่ใบชะอมลงไปได้เลยนะคะ เราพร้อมจะปรุงหม้อแล้ว แต่ว่าตรงขั้นตอนต้องต้มโดนๆเลยเด้อค่ะ ต้มจนว่ามันแบบว่า จนเม็ดถั่วมันแตกนะคะ มันถึงจะสุกเนาะ เดี๋ยวมดจะขอชิมจักหน่อย ได้รสชาติแล้ว ว่าสิใส่ปลาหมึกที่เราลวกไว้ก่อนแล้วลงไปนะคะ ลวกเพื่อที่ว่าน้ำคาวมันจะออกไงเนาะ แล้วก็กุ้งลวกลงไป นี่ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แกงบะแฮทะเล ปกติเป็นแกงบะแฮใส่หมูธรรมดานะคะ แต่สูตรของมาดามมดโซไซตี้ค่ะ เป็นแกงบะแฮทะเล แล้วเราก็จะตักเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เป็นไดแกงบักถั่วแฮ แซ่บบ่จะว่า <laughs> แทนที่สิเอาไปกินกับเมี่ยงกับแจ่วนะ อันนี้เราเก็บหมากแห้งมาไว้ แล้วเราก็เอามาแกงนะคะ แกงบะแฮทะเลยั่วๆ จ้า กินกับข้าวแคบนะคะ ข้าวแคบทอด ข้าวแคบหรือข้าวเกรียบงาดำนะคะ นำไปทอดแล้วก็มากินกับ นี่ วิธีทอด ทอดข้าวเกรียบงาดำหรือข้าวแคบ บ้านเพิ่นเอิ้นข้าวแคบ แล้วก็ทอด ปิ้งก็ได้นะ แต่ว่าปิ้งมันบ่ได้ มันไหม้ก่อน ปิ้งบ่ค่อยเป็นปานใด เพราะว่ามันบาง เราก็ต้องทอดเอา แกงบะแฮทะเล สูตรมาดามมดโซไซตี้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กดเข้ามาดูด้วยนะคะ ลาไปก่อนยั่วๆ จ้า